เออเร็วๆเลย
มินี่ครับมินี่ครับ พี่ไก่ครับ
ครับผม
มีมีมีพันเหลืองครับแลกอะไรได้ครับ
ไอ้ของพี่ไอ้สัตว์
<laughs>
กูตบกูตบฟันเละเลย
ยิงแม่งแรงว่ะยิงแม่งยิง อะไรกูยิงเซ็ตห้าร้อยสามนัดอะ
เฮียนัดเดียวก็ตายเฮียเดี๋ยวฟันเลย เบสกลัวของมึงไปแลกกลพันแล้ว
อ๋อมึงยังถืออยู่เลยสัตว์อย่าหน้าหีกูเห็นไอ้เหี้ย
มาเร็วมาแลกกันไหนวะไอ้จุดกูไม่เห็นไอ้จุดเลย กูไม่เห็นไอ้จุดมึงเลย แม็กกูไอ้สัตว์
แม็กไรวะ
เฮ้ย
อยู่ไหนอยู่ไหน
แม็ก
เร็วไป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  เฮ้ยหายไปไหนสี่สี่สิบกว่า
สวัสดี
เฮ้ย มึงใช้เปลืองมากเลยนะ กูถามว่ามึงได้เก็บไว้กับมึงประมาณสามสิบ
อะไรมา
มึงได้เก็บไว้กับตัวตัวมึงเองประมาณสามสิบ
ประมาณสี่
เออ
ไอ้ไกด์โปเกมอน
กูสี่เจ็ดเว้ย
อ่าได
แลกอะไรได้บ้าง
้
ไกด์ไกด์โปเกมอนแลกอะไรได้บ้างไกด์
ได้เลย
โปเกมอนตัวอะไรอ่ะ
ไอ้เบสเบสเบส
ครับผม
มีสไนพันอะไรบ้างวะมึงอะ
โปเกมอนบินอ่ะโปเกมอนสีเขียวอ่ะ
โอ้โหจะเอาอะไรเดียวจะเอาอะไรให้เดียว ไม่รู้จะเอาอะไรให้แต่อยากได้แต่ไม่รู้จะเอาอะไรให้ อยากได้อะไรต้องต้องถามความต้องการเนี่ย
ไกด์มึงหาแล้วให้หน่อย
เอามาสิเพื่อนไอ้นี่ก็มาเตะกูจังดาวแล้วนะ
เอาไข่นี่ไงสตาร์บอร์ดจีน
เดี๋ยวมึงอยู่ไหนของมึงวะ
หากูไม่เจอหรอกกูแอบอยู่สัตว์
เห็นมึงแล้วไหนเฮีย
โอ้ยไกด์อยากแลกอยากแลกสไนหน่อยดิ
กูเดินมาหามึงอะเนี่ยไกด์เหี้ย
พี่ขอ
แบงค์มัดไม่
ฮะ
ปืนกล
เอาเลย
อะไรนะ
แลกสไนหน่อยแลกสไนหน่อย
ดิพี่
ไหนไหนอะ
โกโก้ผมขอปืนกลดิ
อะไรมึงอะเนี่ยสไนเนี้ย
ไอ้ไกด์
ไหนมาดิ
เอ้ยใครวะขอแรกขอเพิ่มดิ
แลกอะไรได้บ้าง
ขอปืนกลดิได้ปะ
ใครวะขอเพิ่มดิ
นั่นนะโอ้โหอะไรอ่ะเปลี่ยนอยู่นั่นแหละ
เดี๋ยวด็อกขอเพิ่มดิเดี๋ยวด็อก
แป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวด็อกขอเพิ่มดิ ด็อก
โอ้โหจะดีเหรอเพื่อนเอ้ย
เดี๋ยวด็อก
ดีดิเพื่อนเลย
ขอเพิ่มดิเดี๋ยวด็อก
แป๊บนึงแป๊บนึง
ขอเพิ่มมันหน่อยนะ
อะไรนี้เหอะโอ้โหมันไม่ไหวอ่ะผมไม่ไหวอ่ะ
ไอ้มาหยิบพร้อมแล้ว
อะขอมล่ามามาอยู่ไหนมึงอยู่ไหนของมึงวะ
ใช่ใช่
พี่
แป๊บนึง
เนี่ย
ขอ
เจมส์แป๊บนึง
ไอไอไกด์ไอไกด์ไอไกด์
กระเป๋าหน่อยดิพี่ขอกระเป๋าหน่อย
จ๋า
ไอไกด์ไอไอพันไอพันหัวเขียวเก้าเนี่ยมันจะแลกกับหัวก๊อตเว้ย
โกโก้ขอกระเป๋าหน่อย
แป๊บแป๊บ
เนี่ยหัวก๊อตกับหัวเขียวเนี่ย
ก็แล้วแต่อยากแล้วแต่อยากได้แต่กูไม่เอากู
ลองบัตรมาดิ
เก็บเก็บเก็บ
ชอบกูว่าเซตกอดเฟียวกว่า
จริงเหรอจ๊ะ
ไอ้เจมส์เจมส์เดี๋ยวมึงเอาเซตไปฝากไว้ที่กูก่อนเดี๋ยวถ้ากูได้ปทุมอะไรกูจะส่งไปให้มึงนะ
เออ
เข้าใจไหมเนี่ย น้องน้องมันน้องน้องมันบอกมันรอแป๊บนึงเดี๋ยวมันรู้มันจะซื้อแต่มันรอไอโก้เองจะเอาจริงมั้ยเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันพี่
เอ้า
เอา
ไอ้เพื่อนพี่มันเตรียมของเนี่ยแล้วบอกจะเอาเอาไงของเองนะ
เออ มันเก็บตังค์ก่อนหนึ่งหนึ่ง
โอ้โห
แบบเดียวพี่เดียว
ไม่มันก็นึกว่าเองจะเอาอันนี้มันเอาของออกมาให้เจมส์เก็บ
ไม่ไงที่ถ้าถ้าผมซื้อกับพี่ผมก็รอรอพี่เปิดเทอมอ่ะพี่แล้วผมให้ฝากของพี่ฝากพี่เวฟให้พี่
ไม่ไม่มันมันเอาทูเพื่อนพี่อ่ะเองก็ส่งถูให้พี่พี่เอาของให้ได้เลย
ล่ะ
ซื้อกับพี่ด้วยล่ะ
ก็ซื้อกับพี่ไง
เออล่ะไม่ได้เก็บเก็บตังค์เสร็จได้เอาไว้ที่พี่เบสแล้วให้เบสเอาให้พี่ตอนเปิดเทอม
ไอ้เฮียมึงซื้อทูนี่มันยากตรงไหนน่ะ
โอ้มึงเห็นแล้วยังขนาดนั้นหรอ
เออ
เจมส์
โกโก้อยู่นี่โกโก้
เจมส์เจมส์เจมส์
อะไร
มีของแรอะไรบ้างเอามาดูบ้างดิ
มีเท่านี้อ่ะแล้วก็
น่ะไม่อะของแรอะ ของแรเมื่อก่อนมีเยอะไม่ใช่เอามาดูบ้างดิเพื่อนเอามาดูหน่อยมาดู
ผมอยากได้ปืนกลอ่ะ
โอ้นี่นี่คุมแล้วนี่นี่คุมแล้วลงคุมแล้วใช่ไหมใช่ไหมเดอะด็อกใช่ไหม นี่คือคุมแล้วใช่ไหม
ไอ้ไกด์
ของแดงใช่ไหม
ไกด์
ฮะอะไร
กูให้เชี่ยตำรวจ
ของแดงเหรอ
ให้ให้ตัวตำรวจ
เอาไปแค่ตัวนาย
ไปมึงให้อะไรกูไหม
เนี่ย
เอาไปแค่ตัว
อย่างเงี้ยไป
ที่กูให้
อะไรนะ
ให้ตัวตำรวจมึงไป
ไป
ใครอ๋อจะจะเอาตัวตำรวจมาให้กูแล้วกูจะให้อะไรมึงบ้างอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
จะเอาอะไรให้มึงดีอะเดี๋ยว
มาขอ ขอของหน่อยดิ บ้านจนไรเฮีย
พัดจนละ อันนี้อะ
เฮียกูมีโปเกมอนแค่สองตัวในในในตัวกูเนี่ย
อะไรก็ขายไปแล้วใช่ไหม
เออ